สวัสดีครับ Freedom gun thailand Channel ครับ พอดีมันมีอ่า พอดีมีคนถามมานะครับใน ในคอมเมนต์นะครับของของคลิปเรานี่แหละจำไม่ได้แล้วคลิปไหนก็ไม่รู้คอมเมนต์มานะครับถามบอกว่ากระสุนผมอะทำไมถึง มันสีมันสวยตลอดเวลา ใช้ใช้ใช้ ลูกของอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ของเขาเนี่ย เขาใช้แค่แป๊บเดียวเองเขาบอกว่าใส่ประมาณสองเดือนอะใส่ไว้อย่างเงี้ยสองเดือนอะนะครับก็เรียบร้อยละ เรียบร้อยก็คือดำดำเลยนะครับ วันเนี้ยผมจะจะทำให้ดูแล้วก็เอาตามสไตล์ผมนะ อาพอดีผมไปได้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 วิธีมาจาก จาก เซียนปืนท่านหนึ่งบอกเลยว่าเซียนปืนแต่ว่าผมไม่ไม่ไม่อ้างแล้วกันว่าว่าเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พอดีเขาบอกมาเรื่องนี้ ผมเคลียร์อาวุธปืนก่อนนะครับ จริงๆเคลียร์เคลียร์แล้วแหละ เคลียร์ก่อนนะครับ ไม่มีลูกนะ อ่ะ ก็ดูกระสุนกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมทำให้ดูระหว่างทั้งทั้งทั้งสองแบบเลย แล้วก็วิธีเก็บรักษาด้วยนะครับอ่าผมเก็บซองก่อน แล้วกัน อ่ะเอาเข้าเข้ากล้องไว้นิดนึง อ่าเดี๋ยวดูลูกของผมอันอันนี้คือเป็นกล่องที่ที่ผมใช้ใช้ประจำ ก็คือเอาเข้าเอาออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมี จะมีช่องจะมีกล่องกล่องหนึ่งที่ที่เก็บกระสุนไว้ ไว้ล้วนๆเลยนะครับเก็บแบบคือเก็บนานน่ะนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนว่าอ่าทำยังไงมันวันนี้เราไม่มีลูกที่มันดำๆเนาะมีอันนี้ที่ที่มันพอจะจะดำนิดนึงไฟมองเห็นหรือเปล่า เนี่ยจะมีอันเนี้ยนะครับที่ที่มันค่อนข้างจะดำหน่อยนึงอ่ะ เนี่ยนะครับอันเนี้ยดำหน่อยนึงแล้วกันอ่าเดี๋ยวผม แยกอันนี้ไว้แล้วก็ วันนี้เอาในแม็กเลยแล้วกันนะครับหัวรูด้วย หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง อันนี้เป็นลูกมาจากกล่องนี้เดี๋ยวผมเก็บก่อน เพราะว่าในนี้มันก็มีดำๆแหละ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะแยกไว้นะครับเอาที่มันเลือกที่มันดำๆแล้วก็แต่จริงๆผมจะไม่ค่อยดำเท่าไหร่หรอกเพราะว่าคือผมทำอยู่ประจำ ของผมประมาณ ประมาณเดือนสองเดือนอะเดือนสองเดือนผมผมก็จะทำแล้วแล้วไอไอไอการที่มันดำดำเร็วเนี่ยก็เพราะว่ามันโดนน้ำมันพอโดนน้ำมันนะพี่น้องดำเลยอ่ะ มันจะเป็นแบบเงาเงามันจะแบบสีมันจะลองดูดิลองลองลองพี่น้องลองโดนดูแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่า ว่ามันดำเป็นยังไงนะครับของผมใช้โดยการ เนี่ยพี่น้องเรารู้จักกันทุกคนแน่ๆนะครับวีนอน นะครับ วีนอนที่ที่ที่ขัดเงาพวกหัวเข็มขัดลูกเสืออะไรแบบนั้นนะครับผมก็เอาใส่เลยเดี๋ยวนะผมหาผ้าอันนี้คือทำกันสดๆตรงเนี้ย ผมเอาวีนอนใส่นะครับวีนอนใส่ที่ผ้า เนี่ยนะ ขยี้ขยี้มันหน่อย เนี่ยแล้วผมว่าก็ขัดตามสบายเลยครับอันนี้หัวดำนะ หัวมันจะหมองหมองเห็นไหม เดี๋ยวมันเปรียบเทียบกันชัดเจนอ่ะ เนี่ยผมก็จะขัดอย่างนี้ เอาตามที่ชอบใจเลยนะขัดได้ตามสบายเลยมันไม่มีเสียอะไรไม่มันไม่ได้มีผลเสียอะไรนะ เอาตามที่ชอบใจเลยนะครับ เอาถึงจานท้ายก็ได้แต่จานท้ายระวังวีนอนมันจะเข้าไปฝังในในในร่อง ในร่องแก๊ป อ่าผมแยกไว้ เดี๋ยววันนี้ขัดสัก ห้าหกลูกแล้วกัน เนี่ยก็ก็ขัดตามสบายตามใจชอบเลยนะครับชอบแบบไหนขัดแบบนั้นเลย เนี่ยนะครับ เนี่ยถูเป็นแนวตรงก็ได้ อะไรก็ได้ คือหัวทองเหลืองอะผมมองว่าถ้าเกิดถ้าสมมุติว่าเราขัดมันแล้วมันมันสวยอะ เวลาเวลาหยิบลูกออกมามันมันมันสวย แล้วมันเราก็อยากให้มันใหม่อยู่เสมอ คือลูกพวกนี้มันไม่ค่อยไม่ค่อยได้ยิงหรอกเพราะมันเป็นลูกจริง เวลาไปซ้อมเราใช้ลูกซ้อมอยู่แล้วนะครับ ขัดไปนะขัดไปเรื่อยๆนิดเดียวใช้วินอนนิดเดียวเนี่ยมันก็มันก็ได้เยอะแล้วนะ เอ่อน่าจะได้ประมาณแม็กหนึ่งอะ แต่ผมชอบแบบเยอะๆผมชอบวีนอนเยอะๆมันขัดแล้วมันมันอารมณ์มันออกดีแล้วก็เอาผ้าสะอาดเลยพี่น้อง <coughs> ผมเก็บผ้านี้ก่อนนะ อ่าแยกไว้อันนี้ที่ที่ขัดสี่ลูกนะอันนี้ที่ที่ไม่ได้ขัด อ่าเอาผ้าสะอาดเอากระดาษทิชชู่ก็ได้ ผมใช้ ถุงมือเนี้ย เช็ดเลย เช็ดออกให้หมดนะครับ แต่ผมว่านะหลายๆคนก็อาจจะจะอาจจะรู้วิธีนี้ผมว่าน่าจะรู้กันแหละ แต่ว่าอ่าอันนี้ก็คือผมดูแล้วไม่มีใครทำคลิปเรื่องนี้เลยผมก็เลยเอามาทำแล้วกัน เนี่ยพี่น้องดูดิ ใหม่มะ เหมือนเพิ่งแกะกล่องเลยเห็นไหม จะเลอะรอยมือผมนิดเดียวเองแค่นั้น เนี่ยเช็ดไปเรื่อยๆครับ ชอบตรงไหนเช็ดตรงนั้น แล้วก็เศษเศษผ้าหน่อยก็มาเช็ดตรงตรงจานท้ายได้ เนี่ยนะครับเช็ดไปเรื่อยๆ อีกลูกหนึ่ง แต่อันนี้มันยังไม่ค่อยดำมากเพราะว่าจริงๆกับผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งขัดไปประมาณ เดือนหนึ่งมั้งประมาณเดือนหนึ่งได้ มันยังไม่ค่อยดำมากก็สองเดือนอะดำแน่ครับ เนี่ย ต่างเลยนะ อ่ะผมให้ดูเปรียบเทียบ ถ้าใครซูมได้ซูมนะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูก็ได้ เนี่ยนะครับความเปรียบเทียบระหว่าง ระหว่างที่ขัดแล้วกับยังไม่ได้ขัด เนี่ยชัดเจนเลยเห็นไหมพี่น้อง อ่ะผมซูมให้ดู เห็นไหมครับ เนี่ยชัดเจน เนี่ยนะครับขัดแล้วก็ยังไม่ได้ขัดชัดเจนเลย แค่นี้เองง่ายๆแล้วก็ อ่ามันก็สวยเสมอเวลาสมมุติว่าเราใส่อย่างเงี้ย เราใส่เข้าไป เนี่ยแปดแข็งแล้วนะ เก้า สิบ เนี่ยหัวรูระหว่าง ระหว่างขัดแล้วก็ยังไม่ได้ขัดเห็นไหม แต่มันก็ยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าอันนี้ผมผมก็เคยขัดไว้ สิบเอ็ด อืมสิบสอง เรียบร้อย เสร็จแล้วคราวนี้ วิธีเก็บ วิธีเก็บลูกนะครับ ผมจะมี ผมจะมีกล่อง ผมจะมีกล่องเป็นเป็นเป็นกล่องสุญญากาศอาหารนะพี่น้อง เนี่ยอาหารเราเลยนะครับ กล่องสุญญากาศอาหารเนี่ย ที่เก็บอาหารนะแช่ตู้เย็น เนี่ยนะครับ แล้วก็ ผมใส่ อันนี้เป็นกล่องลูกนะ ใส่ถุงซิปชั้นหนึ่ง อีกชั้นหนึ่ง สองชั้น แล้วผมก็เอากระดาษพวกกระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษปฏิทินอะไรพวกนี้ห่อไว้อีกทีนึง เนี่ยนะครับ อันนี้เก็บไว้นานมากนะ เดี๋ยวให้ดูลูกพี่น้อง เนี่ยสวยไหม เนี่ยเห็นไหมครับ ยังยังใสสะอาดอยู่เหมือนเดิมเลยเนี่ย เนี่ย ไฟมันอาจจะน้อยไปหน่อยนึงนะวันนี้ อ่ะเนี่ยเนี่ยยังใสเหมือนเดิมเลย เนี่ยนะครับเนี่ยคือวิธีเก็บลูกของผม ไม่ให้มันโดนอากาศอ่ะ คือทองเหลืองพวกนี้ทองเหลืองทองแดงเวลามันโดนอากาศแล้วมัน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 เปลี่ยนสภาพอยู่แล้ว อันนี้ไม่ได้ใช้ก็ก็น่าจะเก็บได้นานนะครับ พอเก็บเข้าไป ผมว่าถ้าเก็บอย่างนี้นะได้ มียี่สิบปีอ่ะ ยี่สิบปีดูแล้วไม่น่าเป็นไรแน่ จริงๆอ่ะมันมันมันแค่กล่องสุญญากาศอย่างเดียวมันก็โอเคแล้วนะแต่ผมกันเหนียวไง ก็เลยเอาสักขนาดนี้เลย ผมเป็นคนค่อนข้างถนอมของพี่น้อง มันมันมันก็อย่างว่าปกตินะ คืออะไรบางอย่างเราไม่ได้ซื้อกันง่ายๆ ไม่ได้เหลือเยอะแยะที่ที่จะมาซื้อกันบ่อยๆอะไรแบบนั้นนะครับ ก็พยายามให้มันอยู่ให้ได้นานที่สุดอะ ให้มันคุ้มค่าที่สุด กับการที่เราเสียเงินไปนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องการเก็บรักษากระสุนของผมแล้วก็วิธีการขัดวิธีการ ให้ลูกมันใหม่อะไรแบบนั้นนะครับก็โอเคประมาณนี้ คร่าวๆแล้วกันนะครับไม่คร่าวแล้วก็ก็โอเคผมดูคิดว่าดูคลิปนี้ก็ทำกันได้ทุกคนแหละ โอเคขอบคุณมากๆครับจาก Freedom gun thailand Channel ครับ